บ้านของหนุ่มนั้น จะอยู่ในอำเภอวิเศษชัยชาญ มันเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดอ่างทอง เขาอยู่ที่หมู่บ้านแห่งนี้มาตั้งแต่เด็กๆ เรียนหนังสือก็เรียนในโรงเรียนใกล้บ้าน ที่สามารถเดินไปกับโรงเรียนได้อย่างสบาย เขามีเพื่อนที่มีบ้านอยู่ในอำเภอหลายคนครับ ที่มักจะไปเล่นด้วยกันอยู่บ่อยๆ วันนั้นมันเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ หลังจากที่กินข้าวตอน 5 โมงเย็นเสร็จแล้ว ก็โทรให้เพื่อนมารับไปเล่นเกมที่บ้านของเพื่อนคนหนึ่ง ตามที่ได้นัดกันเอาไว้ ตอนที่เดินไปขึ้นนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของเพื่อน แม่ได้ร้องมาบอกว่า อย่ากลับบ้านดึกล่ะเป็นเด็กนักเรียนอย่านอนดึกรู้ไหมมันไม่ดี หนุ่มก็ได้แต่ตอบกลับครับแม่ไป เขาขี้เกียจที่จะพูดเถียงกับแม่ เพราะเราคิดว่ามันไม่มีประโยชน์อะไร อุตส่าห์ได้ออกจากบ้านทั้งที 3-4 ทุ่มต้องมีอยู่แล้ว ยังไงสักวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียน และจะรีบกลับไปนอนทำไมกันล่ะจริงไหมล่ะครับ มันไม่ต้องตื่นแต่เช้านี่ หนุ่มกับเพื่อนๆก็พากันเล่นเกมเตะฟุตบอลไปตามประสาผู้ชาย มีเดิมพันกันบ้างนิดหน่อยพอเป็นกระแส ไม่ได้เล่นการพนันจริงจังอะไรขนาดนั้น จะได้มีแรงฮึดสู้ในการเล่น หนุ่มก็เล่นกับเพื่อนๆไปจนประมาณ 4 ทุ่มครับ ถึงจะได้พากันเลิกกลับบ้านใครกลับบ้านมัน ตอนแรกนั้น เพื่อนเจ้าของบ้านก็จะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งที่บ้าน เพียงแต่ว่ารถของเขานั้น มันได้เกิดยางรั่วขึ้นมาซะอย่างนั้น ก็เลยไปส่งที่บ้านไม่ได้ หนุ่มก็เลยได้บอกเพื่อนไปว่าไม่เป็นไร ข้ามาเล่นเกมที่บ้านของเองแล้วจนดึกดื่นขนาดนี้ยังจะให้ไปส่งอีกมันไม่สมควร เดี๋ยวข้าเดินกลับเองก็ได้เว้ยแค่นี้จิบจิบ มันไม่ได้ไกลอะไรขนาดนั้นอยู่แล้ว เดินกลับจากโรงเรียนมันยังไกลกว่าซะอีก เขาพูดแค่นั้นแล้วก็เดินออกจากบ้านของเพื่อนไป เพื่อที่จะเดินกลับบ้านของตัวเอง ที่อยู่ห่างออกไปประมาณ1 กิโลเมตร ถนนหนทางมันไม่ได้มืดอะไรอยู่แล้ว มีไฟข้างทางเป็นระยะระยะ แม้จะไม่มีเพื่อนเดินมาด้วยกันก็ตาม ถนนกลับบ้านของหนุ่มในตอนนั้นมันว่างเปล่า ไม่มีรถวิ่งอยู่เลยสักคันเดียว เขาจึงได้แต่สาวเท้าก้าวยาวๆเดินไป เพื่ออยากจะกลับไปถึงบ้านของตัวเองให้มันเร็วๆ แม้ว่ามันจะเป็นถนนที่คุ้นเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กๆแต่มันก็ทำให้เขานั้นรู้สึกเสียวสันหลังไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ ตอนนั้นมันก็ 4 ทุ่มกว่าๆเข้าไปแล้ว ร้านค้าต่างๆเองก็พากันปิดเกือบหมด เหลือมีเปิดบ้างที่เป็นร้านขายของกลางคืนเท่านั้นเอง เห็นมีคนนั่งกินอยู่ในร้านบ้างไม่เยอะเท่าไหร่ ทุกอย่างก็ยังปกติดีไม่มีอะไร หนุ่มก็เดินไปตามถนนเรื่อยๆครับ จนกระทั่งเขาได้เดินมาถึงหน้าโรงพัก หูของเขานั้นกลับได้ยินเสียงแตรรถดังขึ้นมา จนต้องหันซ้ายมองขวาว่า รถที่ไหนมาบีบแตรไล่เขาอยู่ในขณะนี้ มันเกิดอะไรขึ้น เพียงแต่ว่าแถวนั้น เขาไม่เห็นจะมีรถจอดอยู่เลยสักคันเดียว แล้วเสียงแตรที่ดังอยู่นี้ มันดังมาจากที่ไหนกันล่ะ หนุ่มพยายามจับทิศทางของเสียง จนได้ยินแน่ชัดแล้วล่ะว่า มันดังมาจากในสถานีตำรวจที่อยู่ข้างหน้า ก็เลยได้เดินเข้าไปดู จนได้เห็นว่ามันมีรถตู้คันหนึ่งจอดอยู่ สภาพของรถตู้คันนี้นั้น มันค่อนข้างที่จะพังยับเยินเป็นอย่างมาก แล้วเสียงแตร มันก็เหมือนจะดังมาจากรถคันนี้แหละ จากสภาพที่เขาได้มองเห็นอยู่นี้ รถคันนี้ยังไงก็ต้องมีคนตายใส่อย่างแน่นอน ไม่งั้นสภาพมันก็คงจะไม่เละได้ขนาดนี้หรอก พอหนุ่มได้เดินมาเห็นรถตู้คันนี้ เสียงแตรที่เคยได้ดังนั้น มันกลับได้เงียบหายไปในทันทีทันใด มันก็ทำเอาเขานั้นถึงกับงงไม่ใช่น้อยเลยล่ะครับ ใครมาบีบแตรรถเล่นหรือเปล่า พังขนาดนี้แล้ว เสียงแตรมันยังดังอยู่เหรอวะ ด้วยความสงสัย ก็เลยได้เดินดูรอบๆรถตู้คันนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดปกติแต่อย่างใด แต่พอเขาจะเดินออกไป จู่ๆไฟเลี้ยวด้านซ้าย มันกลับได้ถูกเปิดขึ้นมาซะอย่างนั้น มันก็ทำเอาหนุ่มนั้นถึงกับหยุดกึกในทันที คิดว่ามีใครกำลังแกล้งเขาอยู่หรือเปล่าเนี่ย อยู่ๆไฟเลี้ยวมันจะเปิดขึ้นมาได้เองได้ยังไง สภาพของรถตู้ในตอนนั้น ด้านหน้ามันก็ยุบไปหมดแทบจะไม่เห็นพวงมาลัยด้วยซ้ำ แล้วมันจะเปิดไฟเลี้ยวได้ยังไงกันล่ะเนี่ย มันก็ทำเอาหนุ่มนั้นอดคิดไม่ได้ครับว่า ดีไม่ดีเจ้าของรถเดิมอาจจะกำลังแกล้งเขาอยู่ก็ได้ หรือจะพูดเป็นภาษาที่มันเป็นทางการหน่อยก็คือ ผีหลอกนั่นแหละครับ พอหนุ่มได้คิดไปแบบนั้น อยู่ๆสายตาของเขา กลับได้เห็นว่าด้านในรถตู้ที่มีเบาะนั่งเหลืออยู่หลายเบาะ มันมีใครบางคน กำลังนั่งอยู่ในนั้นนะสิครับ ทั้งๆที่ตอนแรกที่ได้เดินเข้ามาดู ก็ไม่เห็นจะมีใครเลยสักคนเดียว อยู่ๆมันกลับมีคนโผล่ขึ้นมานั่งอยู่บนเบาะได้ยังไงกันล่ะ มันก็ทำให้หนุ่มนั้นมั่นใจมากแล้วล่ะว่า ตัวเองกำลังได้เจออยู่กับอะไร จึงได้แต่จ้องมองคนที่นั่งอยู่ในรถอย่างตาไม่กระพริบ และมันก็ดูเหมือนว่าคนคนนั้น ก็จ้องมองมายังเขาด้วยเหมือนกัน เมื่อต่างคนต่างจ้องมอง มันกลับกลายเป็นหนุ่มที่ต้องออกอาการตัวสั่น เหงื่อไหลลงมาอาบใบหน้า แม้ว่าอากาศรอบตัวในตอนนั้น ค่อนข้างที่จะเย็นไม่ได้ร้อนแต่อย่างใด หัวใจก็เริ่มที่จะเต้นผิดจังหวะเร็วแรงขึ้นมาขึ้นมาเรื่อยๆ ถ้าเขาไม่ใช่วัยรุ่นที่หนุ่มแน่น ก็อาจจะช็อกไปเลยก็ได้ ก็คนคนนั้นที่นั่งอยู่เบาะแถวหน้า จากที่ได้เห็นเป็นคนธรรมดาในตอนแรก เขากลับค่อยๆได้แปลเปลี่ยนสภาพเป็นมีแต่เลือด ใบหน้านี่มันก็ยิ่งดูแทบไม่ได้เลยล่ะครับ เพราะมันช้ำๆเละๆ ดวงตาก็หลุดห้อยปูดโปนออกมานอกเบ้าข้างหนึ่ง สมองซีกซ้ายก็หายไปทั้งแถบ จนได้เห็นมันสมองสีขาวๆเต้นตุบๆอยู่ เห็นแบบนั้นหนุ่มก็ได้แต่ยืนตัวแข็งทื่อตัวชาหมดเรี่ยวแรงที่จะก้าววิ่งหนี แม้ว่าสมองจะได้สั่งการลงไปว่าให้วิ่งหนีอย่างสุดชีวิตเลย เมื่อมันไม่มีเรี่ยวแรงแขนขาไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของสมอง หนุ่มก็เลยได้แต่จ้องมองเข้าไปในรถอยู่แบบนั้นเป็นนาที จนกระทั่งมันได้มีมือมาจับที่หัวไหล่ พร้อมกับมีเสียงคนพูดถามขึ้นมา ดูอะไรอยู่หนุ่ม ทำไมไม่กลับบ้านล่ะดึกขนาดนี้แล้ว อาการที่เกิดขึ้นหลังจากที่ได้เห็นผีที่สุดสยอง มันแทบจะหายไปจากตัวจนหมดสิ้น จนเขาเกือบจะกลับมาเป็นปกติได้อยู่แล้ว หนุ่มรีบหันควับปีมองทางเสียงที่ได้ยินนั่น เมื่อได้เห็นเจ้าของเสียงพูด มันก็เป็นคุณตำรวจท่านหนึ่ง มันก็ทำให้เขาถึงกับถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ก่อนที่จะหันไปดูผีผู้ชายตนนั้น ที่ได้เห็นนั่งอยู่ในรถตู้นั้นอีกครั้ง แต่มันไม่มีอะไรแล้วล่ะครับ ผีผู้ชายตนนั้นหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้ หายไปตอนไหนเขาก็ไม่อาจที่จะทราบได้เหมือนกัน หนุ่มก็เลยได้หันมาคุยกับคุณตำรวจว่า พอดีว่าผมจะเดินกลับบ้านนะครับ พอเดินมาถึงหน้าสถานีตำรวจแห่งนี้ กลับได้ยินเสียงแตรรถดังขึ้นมา โดยความอยากรู้อยากเห็น ก็เลยได้เดินเข้ามาดู จนได้เห็นรถตู้คันนี้มันได้จอดอยู่ แล้วอยู่ดีๆ ผมกลับเห็นผีผู้ชายที่มีแต่เลือดนั่งอยู่ในรถนะสิครับ เลยได้แต่ยืนจ้องมองตาไม่กระพริบอยู่แบบนั้นเป็นนาทีด้วยความตกอกตกใจ พอหนุ่มได้พูดบอกคุณตำรวจไปแบบนั้น คุณตำรวจก็เลยได้ชวนเขาว่า เราขึ้นไปคุยกันบนโรงพักดีกว่า อย่าคุยอยู่ตรงนี้เลย เดี๋ยวเขาจะออกมาคุยด้วยมันจะยุ่งเอาได้ หนุ่มก็เลยได้เดินตามคุณตำรวจขึ้นโรงพักไป คุณตำรวจท่านก็ใจดีเอาน้ำเย็นมาให้ดื่ม แล้วทีนี้คุณตำรวจ ก็เลยได้เล่าประวัติความเป็นมาของรถตู้มรณะคันนี้ให้ฟังว่า มันเป็นรถตู้โดยสารที่วิ่งส่งผู้โดยสาร เพียงแต่ว่าวันหนึ่ง รถตู้คันนี้มันกลับได้เกิดอุบัติเหตุ ลงข้างทางไปชนกับต้นไม้เขาอย่างจัง จนทำให้มีคนเสียชีวิตอยู่หนึ่งคน ดีที่ว่าตอนนั้นผู้โดยสารพากันลงจากรถไปเกือบหมดแล้ว เหลือนั่งอยู่ในรถไม่กี่คน ก็เลยไม่ได้เป็นอะไรกันมากมาย ถ้าเกิดว่ามีผู้โดยสารเต็มรถนั้น มันจะเป็นยังไงก็ไม่อาจที่จะคาดเดาได้ มีผู้เสียชีวิตมีผู้บาดเจ็บมากกว่านี้แน่ แล้วในระหว่างที่คดียังไม่เสร็จสิ้น ก็เลยได้เอารถตู้คันนี้ มาจอดไว้ที่หน้าโรงพักอย่างที่ได้เห็นนั่นแหละ เมื่อได้รู้ความเป็นมาของรถตู้คันนี้แล้ว หนุ่มก็เลยได้ถือโอกาสถามคุณตำรวจท่านนั้นว่า แล้วนะตำรวจเคยได้เจออะไรไหมล่ะครับ คุณตำรวจก็ยิ้มออกมา ก่อนที่จะบอกว่า หนุ่มเดินผ่านมาก็ยังได้เจอเลย แล้วนานที่อยู่บนโรงพักกลางคืนแบบนี้มันจะเหลือเหรอ เพียงแต่ว่าน้าไม่ค่อยจะกลัว เพียงแต่ว่าน้าไม่ค่อยจะกลัวนะ ก็เลยไม่ได้อะไรมากมาย เพราะได้เจอผีมาเยอะแล้ว เมื่อคุณตำรวจได้คุยว่าเจอผีมาเยอะขนาดนี้ มีเหรอที่เขาจะไม่อยากฟังว่าได้เคยเจอมายังไงบ้าง หนุ่มก็เลยได้ถามออกไปอีกครับว่า แล้วนายตำรวจเจอมายังไงล่ะครับ เล่าให้ผมฟังหน่อยสิ นายไม่กลัวผีแบบนี้ ผมขอขนหน้าแข้งของน้าได้ไหม จะมากันผีนะครับจะได้ไม่กลัวผีเหมือนกันกับน้า หนุ่มพูดทีเล่นทีจริง จนคุณตำรวจต้องหัวเราะออกมาอย่างพอใจ ก่อนที่จะเล่าอะไรบางอย่างให้ฟังว่า น้าได้เจอมาตั้งแต่คืนแรก ที่ได้เอารถตู้คันนี้เข้ามาจอดที่หน้าโรงพักแล้ว คืนนั้นนาก็เข้าเวรเหมือนอย่างคืนนี้นี่แหละ นั่งอยู่ดีๆมันก็ได้มีเสียงแตรรถดังขึ้นมาแบบต่อเนื่อง ยังกับมีคนไปกดมันแช่เอาไว้ ก็เลยได้รีบวิ่งลงไปดู เพียงแต่ว่าเสียงแตรรถนั้น มันกลับได้เงียบหายไป น้าก็เลยได้แต่มายืนวิเคราะห์อยู่ว่า หน้ารถตู้คันนี้มันก็ยุบหายไปขนาดนั้นแล้ว แบตเตอรี่อะไรต่างๆก็ถอดออกไปจนหมดสิ้น แต่ทำไมเสียงแตรรถ มันกลับยังดังขึ้นมาได้อีก หรือว่ามันจะเป็นผีหรือเปล่านะ พอใจได้คิดไปแบบนั้น คราวนี้จู่ๆไฟเลี้ยวของรถ มันกลับได้ถูกเปิดขึ้นมาซะอย่างนั้น มันก็เลยยิ่งชัดเจนเลยแล้วว่า น้ากำลังถูกผีหลอกอยู่อย่างแน่นอน ด้วยความที่เป็นคนไม่กลัวผี ก็เลยได้พูดด่าออกไป เอ็งก็ตายไปแล้วยังจะมาสร้างบาปสร้างกรรมกับคนอื่นอีก อยากได้อะไรก็บอกกันมาดีๆสิอย่าทำแบบนี้ พอน้าได้พูดออกไปแบบนั้น ไฟเลี้ยวมันก็ดับไปเองเฉยเลย จนขนบนตัวของน้านั้นมันได้ลุกสู้ขึ้นมา ถ้าไม่มีประสบการณ์เคยเจอผีมาก่อน คงจะได้วิ่งป่าราบหนีไปแล้ว พอทุกอย่างมันสงบลง ก็เลยคิดว่าคงจะไม่มีอะไรอีกแล้วล่ะมั้ง เขาคงอยากจะทำให้รู้ว่าตัวเอง ยังอยู่ในรถคันนี้รถคันที่ตัวเองได้เสียชีวิตใส่นั่นเอง น้ากำลังจะเดินขึ้นสถานีตำรวจไป แต่จู่ๆมันกลับได้มีเสียงคนพูดขึ้นมา ทำบุญให้ผมด้วยนะ เสียงพูดที่ได้ยินนั้น มันเป็นเสียงพูดที่เย็นๆช้าๆยันๆแปลกๆเลยได้หันกลับไปมอง น้าก็เลยได้เห็นแบบเต็มๆสองลูกตา มันมีผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างรถตู้ โดยสภาพที่มีแต่เลือดเต็มตัว ใบหน้าก็ช้ำๆเละๆก่อนที่เขาจะหายไปต่อหน้าต่อตา มันก็ทำเอาน้าถึงกับยืนนิ่งเลยล่ะ คิดกับตัวเองว่า ตัวเองตาฝาด หรือว่าได้เห็นจริงๆวันเนี่ย แต่น้าก็คิดว่า เขาคงจะมีพลังงานมาแสดงตัวให้เห็นได้เพียงเท่านี้ละมั้ง ก็เลยได้หายไปแบบนั้น เลยได้เดินขึ้นโรงพักไป วันต่อมาพอออกเวร ก็เลยได้ไปทำบุญใส่บาตร อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับเขา แล้วน้าเองก็ได้ยินมาเหมือนกันนะว่า มีชาวบ้านพากันได้เจอเหมือนกัน ชาวบ้านคนนั้นได้ขี่รถผ่านมาในตอนเช้ามืด กลับได้เห็นว่ามีคนยืนอยู่ข้างๆกับรถตู้คันนี้ ตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนมาทำธุระที่โรงพักมั้ง แต่พอได้ขี่รถเข้ามาใกล้ขึ้นใกล้ขึ้น จนได้เห็นแบบชัดๆเต็มสองลูกตา คนที่เห็นยืนอยู่นั้น มันกลับกลายเป็นคนที่มีแต่เลือดเต็มตัวไปหมด ใบหน้าก็ช้ำๆเละๆมีแต่เลือดอย่างน่ากลัว สมองก็หายไปครึ่งแถบอีก ก็เลยได้มั่นใจว่าตัวเองนั้นได้ถูกผีหลอกเข้าให้อย่างเต็มเปาแล้ว ก็เลยได้รีบขี่รถมอเตอร์ไซค์หนีไปในทันที หนุ่มได้ยินที่คุณตำรวจเล่าให้ฟัง เขาถึงกับกลืนน้ำลายเหนียวคอเลยล่ะครับ ไม่คิดเลยว่าคนอื่นจะได้เจอเหมือนกันกับเขาเหมือนกัน ผีตนนี้นั้นเหี้ยนจริงๆ หนุ่มก็เลยได้ถามคุณน้าตำรวจไปอีกนะว่า แล้วน้าได้เห็นผีแบบไหนเลยทำให้น้าเป็นคนไม่กลัวผีขึ้นมาได้ คุณตำรวจก็เลยได้เล่าอีกว่าที่น้าไม่กลัวผีนั้น เพราะว่าได้เห็นอะไรแบบนี้มาบ่อยๆเนี่ยสิ รถที่ประสบอุบัติเหตุจนมีคนเสียชีวิต ก็มักจะได้มาจอดที่โรงพักก่อนรอเคลียร์คดีให้มันเสร็จอะไรแบบนั้น ซึ่งตอนนั้นมันมีรถมอเตอร์ไซคันหนึ่ง ที่เป็นของวัยรุ่นที่ขี่ไปแหกโค้งจนได้เสียชีวิตคาที่ ก็เลยได้เอามาจอดไว้ที่หลังโรงพัก คืนนั้นนาก็มาเข้าเวรตามปกตินี่แหละ แต่อยู่ดีๆ กลับได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ท่อดังขึ้นมา เหมือนว่าต้องการจะท้าทายตำรวจให้มาจับ ก็เลยได้รีบวิ่งออกไปฟังว่าทิศทางของเสียงนั้น มันดังมาจากที่ไหนกันแน่ พอได้รู้ว่ามันดังมาจากหลังสถานีตำรวจนี่ว่า ก็เลยได้เกิดความสงสัยขึ้นมา ใครมันบังอาจมาเบิ้ลรถท่อดังในสถานีตำรวจแบบนี้ ไม่กลัวจะถูกจับหรือไงวะ มันยามหน้าตำรวจเกินไปหรือเปล่าเนี่ย ก็เลยได้รีบวิ่งไปดู จนได้เห็นว่ามันมีคน นั่งอยู่บนรถมอเตอร์ไซคันนั้น ที่เพิ่งได้ประสบอุบัติเหตุมา แล้วเสียงท่อดังๆก็มาจากรถคันนี้ เลยได้ลองถามออกไปว่าใครนะ มานั่งอยู่บนรถของกลางทำไม พอได้ถามออกไปแบบนั้น เสียงท่อมอเตอร์ไซค์อย่างดังมันก็ดับไปในทันที แล้วทีนี้ คนที่ได้นั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์นั้น เขาก็ได้ค่อยๆหันหน้ากลับมาให้ได้เห็นแบบชัดเจนเต็มสองลูกตา มันก็ทำเอานะถึงกับยืนตัวชาแข็งทื่อไปเลยทีเดียว ก็ใบหน้าของผู้ชายคนนั้น มันได้หายไปครึ่งแถบนั่นสิ แถมยังมีแต่เลือดไหลออกมาอีกด้วย นาจำได้ดีว่าคนคนนี้ เป็นคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตไปเมื่อตอนเช้ามืดนี่นะ เพราะได้ไปทำคดีเองกับมือ พอได้เห็นชัดแบบนั้นแล้ว นาก็เลยรีบวิ่งกลับมาบนโรงพักตามเดิม ไม่ได้สนใจอะไรมันอีก แล้วการที่นาได้เห็นผีผู้ชายตนนี้นี่แหละ มันก็เลยทำให้นานั้นเป็นคนไม่กลัวผีขึ้นมาได้ เพราะว่าไม่ได้เจอแค่ครั้งเดียวแล้วก็จบไป มันยังมีโอกาสได้เจอครั้งที่สองที่สามตามมาอีกนะสิ อาจจะด้วยความที่ว่ารถคันนั้นมันได้จอดอยู่หลังโรงพัก เวลาเข้าเวรกลางคืนนั้น ก็ต้องไปจอดรถอยู่แถวนั้นเลยได้เจอบ่อยๆ บางทีนะก็เห็นผู้ชายคนนั้น มายืนอยู่ข้างตัวรถมอเตอร์ไซค์ให้เห็น บางทีก็มายืนอยู่ข้างถนนขอส่วนบุญบ้างก็มี มันเหมือนกับว่าเขาสื่อสารกับน้าได้ ก็เลยออกมาให้น้าเห็นเพียงคนเดียวอะไรแบบนั้น ซึ่งน้าก็ไปทำบุญให้เขาอยู่บ่อยๆเหมือนกัน แล้วการที่น้าได้เจอผีวัยรุ่นผู้ชายตนนี้นี่แหละ มันก็เลยทำให้น้านั้นรู้สึกชินชาไปเลยทีเดียว ทีนี้มันก็ยังมีเหตุการณ์คล้ายๆกันแบบนี้เกิดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆ เพราะว่ามันมีรถที่เกิดอุบัติเหตุอยู่บ่อยๆ แล้วยิ่งเป็นรถที่เกิดอุบัติเหตุมีคนเสียชีวิตใส่นะ วิญญาณตายโหงนี่เหียนจริงๆ มักจะออกมาแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆ แล้วแต่ว่าใครจะโชคดีได้เจอได้เห็น ถ้าใครมีเซนส์ ก็อาจจะได้เจอได้เห็นอยู่บ่อยๆ เหมือนกันกับน้านี่แหละ พอหนุ่มได้ฟังเรื่องราวของคุณตำรวจท่านนี้จบ ก็เลยได้ขอตัวที่จะเดินกลับบ้าน แต่ด้วยความที่เขากลัว ก็เลยบอกให้น้าตำรวจท่านนั้น เดินไปส่งที่หน้าสถานีหน่อย ไม่กล้าที่จะเดินออกไปคนเดียว คุณตำรวจท่านก็ใจดี เดินออกมาส่งเขาที่หน้าโรงพัก ก่อนที่หนุ่มนั้น จะได้กลับบ้านของตัวเองเพียงลำพังต่อไป แต่เขาไม่เดินกลับแล้วล่ะครับ เขาเลือกที่จะวิ่งกลับเลยดีกว่า มันจะได้ถึงบ้านของตัวเองเร็วๆ เพราะกลัวว่า อาจจะได้เจอได้เห็นอะไรขึ้นมาอีกนะสิครับ คุณผู้ฟัง และนี่ ก็คือเรื่องราว ทั้งหมด